เยอะมาก เมื่อกี้คือผมทำคลิปรีวิวไป ของไปแล้ว ผมเผลอกดลบมัน จริงอ่ะผมจะกดอัพโหลดนะแต่ผมเกิดทำเรื่องที่ไม่ ที่เกิดขึ้นคือผม เผลอทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตไป ผมเผลอลบ คลิปวิดีโอของผม แล้วมันหายหมดเลย ที่จริงอ่ะคือผมก็จะไปรีวิวหลังบ้าน ตรงนู้นนะแต่ มันมืดแล้ว แล้ว ผมไม่อยากทำอะไรแล้ว ผมคิดว่า บางทีคลิป หลักคลิปยาวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไอเดียของผมก็ได้ ผมอาจจะเป็นแบบแนวคลิป short ก็ได้ผมไม่ได้จะบอกด้วยคน ถ้าทุกคนไปดูคอมเมนต์นะ คือมันจะมีคนมาโจมตีผมประเภทหนึ่ง มีอยู่สองคน เป็นฝรั่งกัน น่าจะเป็นฝรั่งแหละแต่คนไทยเหมือนกัน เริ่มจากคนไทยเลย คือมันบอกว่า สาเหตุที่ไม่มี ที่มองอะไรไม่เห็นเลย คือ มือถือ กูฟังสินะ คือหน้ากูแบบ กูเลยตอบไปว่า กูขอร้องเถอะมึงอย่าดราม่าไอ้ควย แล้วมันก็ตอบมาว่าอย่าดราม่าแล้วก็เครื่องหมายซิกมาแล้วกูก็ตอบด้วยเครื่องหมายซิกมา3อัน3เอาไง อีโมจิ3อีโมจิ มันตอบมากูตอบกลับอะไรเงี้ยนี่คือนังคือ มันก็ไอ้ฝรั่งเนี่ยประเด็นเดียวกันไปกู ว่า you shut up ไอ้คือผมไม่รู้ผมจะโดนอะไรหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่ผมอยากรู้คือ ทำไมอ่านดูนะนะ แค่กูแตะทีเดียวอะ ดู มันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ไม่รู้ว่าทำไมนะส่วน ตาผมก็ดูเนี่ย อ๋อเนี่ยคือตอนนี้ผมอยู่กลางบ้านเลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวที่นอนตัวเองมันง่ายมาก แค่3วิมันก็ทำได้อ่ะ นั่นตัวนะ1 2 3หมอนข้าง นี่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  จบที่นอนผมแค่นั้นเลย คือที่นอนผมไม่มีอะไรยากเลย คือง่ายๆมันไม่เหมือนที่นอนไม่เหมือนแค่แบบนอนเฉยๆอะ เพราะกระเบื้องมันเย็นส่วนของเนี้ยก็เป็นผ้าปู เอาง่ายเหมือนถุงนอนเลย ของตาก็เป็น ของพ่อก็เหมือนกันแต่ไม่ค่อยใช้ อันคือเรามาจากย่านะครับผม โอ้ยทำไมมัน เป็นอย่างนี้วะ โอเค อันนี้คือ ที่จริงอ่ะมันจะมีสติ๊กเกอร์พอมมี่อยู่ตรงนี้ แต่มันหลุดแล้วมันก็หายไปเลย มันหายไปตลอดกาลเลยแล้วกูก็ไม่มีสติ๊กเกอร์นี้ต่อไป เฮ้ย คอมเมนต์มาแล้วว่าอยากให้ผมทำอะไร เรื่องนี้แหละ คนคอมเมนต์เลยนะว่าอยากให้ผม react อะไร ที่จริงตอนเนี้ยผมสนใจ react อะไรอ่ะอยากรู้ไหม หนึ่งคือโซลาร์บอลไทยแลนด์สอง คือช่องคุณไมค์มาไกลสาม คือแคทเทล สี่ คือกายวอล์กเกอร์ ห้าคือโอเว่นคิงดอม หก คือซีบอย เจ็ดคือคาราบีเอ็ม แปดเนี่ยผมน่าจะเป็น คุณน็อตแล้วกัน คนที่แปดเมื่อกี้คนที่แปด หรือเปล่าวะ เออยังคุณต้องพีก็ขอโทษนะคนที่เก้าก็น่าจะเป็น ใครวะ คือผมเริ่มกล้าคือจริงมันจะไม่มีแต่ผม น้องแค่สิ่งชอบสิ ทางนี้ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าในอนาคตจะ react อะไรเพราะว่า สิ่งที่ชอบอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูลิขสิทธิ์ด้วยเว้ย ถูกไหมนะ กูเดินไป เฮ้ยมึงใครอ่ะ อ๋อกู จะ react นี่สมมตินะอันคือลิขสิทธิ์ออกไป นั่นแหละคือ ถ้าผม react ปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคือ ดูหน้าผมไว้นะคนดูหน้าผมไว้นะคน ดูผมอาจจะโดนลิขสิทธิ์กระทืบ ก็ได้หรือไม่ก็ ผมอาจจะต้องทะเลาะกับลิขสิทธิ์สักแป๊บหนึ่ง หรือไม่ผมก็โดนแบน นี่แหละคือสิ่งที่ผมเกลียดที่สุด แล้วผมแค่อยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ คนแบบ ผมอยากมีคนดูผมอยาก มีคนดูผมอยากเป็นเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่น ผม อยากสร้างชื่อเสียงผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยากเป็นตัวอย่างให้ทุกคนแต่ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ชีวิตผมทั้งโดนทำลายทั้งเงียน แต่ง่าย ถ้าถ่ายอย่างเงี้ย มันจะง่ายกว่า ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นหน้าผมนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมใช้กล้องหน้าถ่าย ผมหวังว่าทุกคนได้ยินสิ่งผมพูด แล้วถ้าคนไม่เห็นคลิปผมสักประมาณหลายๆวันแปลว่าผมเปิดเทอมแล้ว ใช่ผมก็จะเปิดเทอมอีกอาทิตย์หนึ่ง ก็เปิดแล้ว แล้วก็คงไม่ได้เจอกันนานเลยแล้ว จริงนะ ผมอยากให้ทุกคนอะ ติดตามผมกดไลค์ผมดูคลิปผมอะไรพวกเนี้ย เอาง่ายคือแค่เปิดคลิปแล้วก็ฟังเพลงเฉยๆอะ คือมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วอะ คือมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรยากอย่างเช่นแบบ กูไม่ได้บังคับให้สมัครสมาชิกกูไม่ ได้บังคับมึงกดไลค์คือ แล้วแต่เลยคือทุกคนจะกดไลค์ผมหรือไม่ก็ได้ แต่ผมอยากจริงๆนะอันนี้คือไม่ได้บังคับแต่ผมแค่อยากเฉยๆอยากให้คนดู subscribe ผมแล้วก็เป็นกำลังใจ กดไลค์ผม นั่นแหละก็สิ่งผมอยากได้ผมกลัวจะไม่ ความกลัวที่สุดในชีวิตของผมอันนี้คือผมขอบอกเลยกันนะ หนึ่งคือความสูงสองคือใต้ทะเล คือ ความสูงอะยังพอคุยได้อะแต่ใต้ทะเลนี่ กูไม่เอาเลยขนาดไปทะเลตอนเด็กนะ กูไม่เอาไปเลย คือกูแค่แบบอยู่ใต้น้ำแค่แบบ10 วิอะกูลุก ขึ้นมาวิ่งขับเกา ทุย กูวิ่งแล้วกลับรถเลยเว้ย กูวิ่งกลับรถเลย นั่นคือแบบน่ากลัวตอนนั้นคือแบบ กลัวมากคือแบบไอ้พวกดูภาพอะไรพวกนี้ได้แต่ให้นำจริงอะไม่ได้ ไม่ได้เลยถึงกูจะรู้ว่าฉลามมันจะไม่ กูก็ตามนะ ไอ้คลิปนี้ก็มา แค่ทำเฉยๆนะครับผมก็ ผมน่าจะต้องไปแล้วแหละ ก็บ๊ายบาย